สามเหลี่ยมทองคำตั้งอยู่ในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นอกจากจะมีแม่น้ำโขงเป็นจุดที่เชื่อมประเทศไทยเข้ากับลาวและพม่าแล้ว ในทางเศรษฐกิจก็ยังเป็นประตูการค้าระหว่างประเทศไทย พม่า ลาวและจีนอีกด้วย ข้อมูลล่าสุดจากด่านศุลกากรเชียงแสน ระบุว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การค้าผ่านเส้นทางแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงแสน มีมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แบ่งเป็นสินค้านำเข้าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท สินค้าส่งออกประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และสินค้าผ่านแดนประมาณ สองพัน ล้านบาท ในระยะหลังมูลค่าการค้าต่อวันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นผลผลิตทางการเกษตร เช่นผักผลไม้จากประเทศจีน และสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทย ซึ่งมูลค่าการค้าของสินค้าทั้งสองประเภทนี้ อัตราภาษีศุลกากรลดลง เหลือร้อยละศูนย์ ตามข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน การค้าชายแดนในอำเภอเชียงแสนอาศัยแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางสายหลัก จากท่าเรือกวนเหลยในเขตปกครองตนเอง สิบสอง ปันนาประเทศจีน ถึงท่าเรือเชียงแสนคิดเป็นระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตร การขนส่งทางเรือขาล่องจากประเทศจีนใช้เวลาหนึ่งวัน ส่วนขาขึ้นจากเชียงแสนไปใช้เวลาสองวัน ทุกวันมีเรือจากประเทศจีน พม่าและลาว เข้ามาเทียบท่าเรือเชียงแสน เมื่อผ่านพิธีการศุลกากร ที่ด่านศุลกากรเชียงแสน ก่อนที่จะลำเลียงสินค้าขึ้นฝั่งที่อำเภอเชียงแสน และส่งต่อไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย รวมทั้งประเทศอื่นในอาเซียนอีกด้วย ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยได้ตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปราม การกระทำผิดในแม่น้ำโขง ขึ้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อสร้างความมั่นใจและรักษาความปลอดภัย ให้กับเรือสินค้าที่เข้ามาในพื้นที่อีกด้วย การค้าชายแดนผ่านทางเรือมีจุดเด่นที่ต้นทุนการขนส่งต่ำ แต่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างมาก ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจสินค้าที่มีอายุสั้น หรือเสียหายง่าย ต้องใช้เส้นทางการขนส่งทางบก ขณะที่เส้นทางการขนส่งทางบก ซึ่งมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย จะเป็นตัวเชื่อมถนนจากไทยเข้าสู่ประเทศลาวและจีน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนต้องแบกภาระต้นทุนการขนส่งที่สูง เพราะต้องใช้รถบรรทุกขนส่งผ่านเส้นทางสาย อาร์ ทรี อี มาลงแพขนานยนต์ที่อำเภอเชียงของ ซึ่งมีอัตราค่าบริการที่ค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามการค้าชายแดนผ่านเส้นทางแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสน มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีผลตามกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด